พอได้ก็สิขายคำใช้งานบ่ได้
พี่มาจากไหนคะ
<laughs>
<laughs> อ้าว
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขายก็เพิ่มไม่เอาแล้วเนาะ
มาจาก
แปะ
เอาแล้ว
กรุงเทพครับ
ค่ะ เป็นช่องของอมรินทร์หรือเปล่า
ไปงานไม่ได้
อมรินทร์ทีวีครับ
อมรินทร์ทีวีเพิ่งจะเห็นเมื่อวานมาก็เห็นแล้วก็ตกใจหมด เห็นได้ยินข่าวอยู่ว่าอมรินทร์มาใครมาเนาะส่องดูอย่ามาก็ส่องดูนะว่า เป็นใครหึ
สลับสับเปลี่ยนกันมาฮะ
ค่ะ
อ้าวเร็วๆไลฟ์
สัมภาษณ์อย่าลองเลย
บ่จักบอกคนดังใช่ไหม
เนาะคนดังสมัยนะอย่าลอง
ก็เหลือถอน
มัม
ละนึ่งบ่อน
หนึ่งมัม
โอ้ยแต่แม่นก่อขอคอแท้เนาะ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์ เขาจะนอนเหรอ
ทางโน้นมียาอาชีกระปูนะคะ นั่งเล่นอยู่
เอาแล้วทำยังไงทำไมต้องผ่าเขา
ค่ะ นึ่งเป็นอันเลยเหรอ
อันไหน
เอาเหรอ
อันนี้นะ ยาย
บ่ได้เอาอันนั้นมาเลยลืมบ่นี่
เขาให้นึ่งเอาเนาะไม่แมนอันนั้นเนาะ
ย่างมันควันไง
อ๋อ
ลองชิมดูนะว่า อร่อยไหม
ระหว่างย่างกับนึ่ง
ระหว่างนึ่งกับย่างนะแต่หนูนึ่งอร่อยดี ใครจะซื้อหนูไหมเนาะนี่
อ๋อว่าจังได
วันนี้เฮงๆรวยๆมันๆป้าถอน
สาธุขายดีขายดี
ขอให้ขายหมดทุกอย่างในรายการที่มีอยู่
อยู่ในบ้านลุงพลนี่แหละค่ะ
ขายให้หมดด้วยหน่อยนึงไม่ได้หลายหรอกวันนี้ ตอนบ่ายจะไปเปิดหน้ายางแล้ว
จ้า
ไปแล้วชีวิต
เอาคนเดียวตากล้องก็คนเดียวเลยสัมภาษณ์ก็คนเดียวเลยเลยนี่
ชาวสวน
อืม
เข้าใจหน่อยนะ FC นะ <laughs>
จ้า
มาช่วยหนูเถอะ มาจับกล้องให้หนูหน่อย นี่ <laughs> ช่วยกันเนาะ
เฮ้ยทอน
เดี๋ยว ช่วยกันมาหากินก่อน
ค่ะ
ชุดอันที่ไปลำบวงสรวงนะบอ
ค่ะ นี่นะหนูจะนึ่งนะนี่ อันนี้หม
อันนี้ไลฟ์สดหรือ
ู
record ไฟล์อ่ะ
วิดีโอค่ะยังไม่ได้ไลฟ์
ผ้าผู้ไทย
ทำไมไม่ไลฟ์อ่ะ
หนูยังไม่ถึงเวลา
ผ้าพายผ้ามัดหมี่อหย่างนี้นะ
อ๋อ นี่ครับ
ผ้าคาม
ผ้าคามบอก
นี่ครับนี่ครับป้า
ค่ะ
เฮาใส่นะ
ถอน
จะสีน้ำเงินนะผ้าคาม
ผ้าคามผ้าคาม
ป้า
อืม
อันนี้คือไส้กรอกนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีเมนูพิเศษจากป้าถอนนะฮะ ปกติไส้กรอกเขาจะปิ้งหรือย่าง
ค่อยหาบ่มีเบอร์บ้าวกบเบอร์
ค่ะ
แต่
เจ้าของ
อันนี้
วันนี้
ร้านนะ
นะอันละ50 บาทนะคะเด้อ
แม่ทอนเราเอาอยู่
ป้าถอนมีเมนูใหม่
มาจากขอนแก่น
ก็นี่มันมีเด่นขึ้นมา
นะ จากการปิ้ง
มาเป็นนึ่ง
ว่า
มาเป็นนึ่งครับ
เอา
เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะฮะว่า
เพราะว่า
จะอร่อยขนาดไหน
ค่ะ เพราะว่านึ่งนะมันควันค่ะร้อนด้วย
อืม
โอ้มันยาว
ไม่ใช่
<laughs> นั่นน่ะเห็นไหมล่ะเริ่มไปแล้วนะวันละนิดวันละหน่อยแล้วนี่
จ้า ฟังอยู่
แล้วเขามาเขาก็มา
ปิ้งนะมันควันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เรามานึ่งเอานะแต่มันก็อร่อย
ใช่
ค่ะ
นะ
ดูครับ ชิ้นใหญ่ๆนะฮะชิ้นใหญ่ๆราคาถูกๆมากเลย
50 บาทเนื้อ
ตอนราคาเท่าไห
50
ล้วนๆนะ
รทำ
บาท
คะ
ไรนะ
เนื้อล้วนๆครับ
ชุดอันนั้นราคาเท่าไหร่
2,500ตัดเสร็จเบ็ดเสร็จทั้งรวมทั้งผ้าทั้งค่าแรงด้วยไง2,500
2,500
ค่ะ อยากได้ก็โทรสั่งนะคะเด้อมีเบอร์อยู่
อืม
เมนูใหม่เมนูพิเศษ
เบอร์ยังทอนเบอร์ยัง
เบอร์โทรบอก
เออ
ใส่ใจการผลิตทุกขั้นตอนจากป้าถอนนะฮะไส้กรอก
เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ของอันนั้นนะบ่ถอนบ้านหนองบ่อนะบ่ที่เจ้าตัดอันนี้นะบ่
ยังไม่ได้ว่าได้เรื่องนี้นะเรื่อง อันนี้นะเสื้อผ้าเนี่ยเขามาตัดให้ค่อยใช้
อันนี้ป้าจำลอง
เขาตัดให้เลย
เฉยๆ
ป้าจำลองกำลังติดสายอยู่
อันนี้ 064 นี่
มาเดี๋ยวบอกเบอร์ให้
ข้างล่างนี่นะ
หลายครั้ง
มีหมูกับมีเนื้อด้วยค่ะเด้อนี่หมูมันจะเป็นสีนี้
หมูกับเนื้อ
เนื้อก็จะเป็นสีนี้นะคะนี่
อือฮะ
อันนี้ข้อละ 12 บาทค่ะเขาขาย
ค่ะ
โอ
นะ
้
064
ปกติแล้วสื่ออมรินทร์ช่องอมรินทร์ทีวีก็จะมา
593
กินอยู่ที่บ้านป้าถอน
5824
ฝีมือ
เออ
การทำอาหารป้าถอนยอมรับว่า
เบอร์โทรร้านตัดผ้า
เห็นน้องบอกว่าโอ้โหรสแซ่บมาก
บอกพริกนะ
<laughs>
พี่กบบ้านหนองบ่อเมียเพิ่นชื่อหยังวะ
แล้ว ผมก็เชื่อว่าเนี่ยไส้กรอก ที่ป้าถอนที่ป้าถอนกำลังื่เนี่ยทำอยู่เนี่ย
เมียเพิ่นช อจิรารัตน์บ่
จิรารัตน์แต่ชื่อเล่นพี่เนยไง
ดูสิครับดูครับชิ้นโตๆนะฮะชิ้น
ค่ะเนื้อ
บ้านเรา
โตๆ
ล้วนๆเลยนะคะ
อยู่บ้านหนองบ่อบ่ถอน
เนื้อล้วนๆนะเนื้อล้วนๆ
ค่ะ
บ้านหนองบ่อ
ดูสิครับ
ไม่มีข้าวนะคะมีแต่เนื้ออร่อยค่ะ
ไม่มีข้าวเลยเนื้อล้วน
เมียพี่กบเมียตากบนะ
ค่ะ
เมียตากบ
ถ้ามาก็มันจะได้กินเป็นช่วงๆนะคะ
บ่ ตากบ
บางทีของขาดก็
ตัวน้อยๆนะมันเขาก็บ่จัก
อันนี้มาชุดใหม่อันนั้นชุดเก่าตอน
ๆใช่
ชื่อน้อยนะเมียเรานะ
นั้นของสารคามนะคะอันนี้ของ
ไม่ได้มีให้ทาน
เออ
ขอนแก่น
ทุกวันนะ ครับ
yes sir
เมนูนี้ ไม่ได้มีให้ทานทุกวัน
เออ อ่ะ
ถ้ามาไม่ตรงช่วงก็จะไม่ได้ทาน
เออ รถเราสีน้ำเงินได้เนาะถอน
ค่ะ
สีน้ำเงินสีฟ้าอะไรใช่ไหม
เออสีน้ำเงินเข้มนะ
จ้า จ้าจะไปคุยเลยเรื่องกาแฟพร้อมไป จ้า
เอายังไม่สุกเลยมันจะง่อยแล้วเลยนี่
<laughs>
สั่งจัง
จ้า
อยู่ไหม
มองไหนวะ
ไปเสียบไหมนี่
จ้าจ้าจ้า
เจก็ไม่มานะวันนี้
เดี๋ยวโทรหามันมันบอกให้โทร
เอา
หาอะไรอ่ะ
หาไฟ
ไฟอะไรไปเช็คเหรอ
ไปเช็คมีไหม
มีสิ
หนูเราเอาข้าวเอาออกอยู่
บ่เห็นฮอนลายตาลาย
ใส่แว่นใส่แว่น
เซเว่นเซเว่น
ถ้าไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็น
ก็มึนหัวมันนี่วะ มันหลาย
หืมกินอะไรนะ
กินมันหลายมันเยอะ
ต้องเอา 8 โล
มันอะไรมันเทศ
น้ำมันไหม
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ตรงนี้
วันนี้ร้านป้าถอน ป้าจำลองตำระเบิดยังเปิดปกตินะครับ เปิดทุกวัน
เดี๋ยวอีกพักหนึ่งก็ได้เกี่ยวข้าวอีกแล้วนี่
โอ้ย จะเกี่ยวข้าวอีกแล้วนะครับ
ข้าวเจ้ายังไม่สุกรออยู่
วันนี้ป้าถอนก็บอกแกโสดนะฮะ โสดโสดสนิท FC ขอเบอร์
ฮะ
คน ใครโทรก็ได้จะโทรเลยหาน้องเป้น่ะ
FC ขอเบอร์
FC ขอเบอร์ป้าถอนบอกป้าถอนโสดสนิท FC ขอเบอร์เลย
บอก มาเลยไม่ต้องขอเบอร์หรอกมาบางกอกเลย มากินนึ่งผักขมเด้อตอนนี้นะ
ผักขม
เคยกินไหมผักขมนะ ที่ป๊อปอายกินนะ
อืม อ๋อ
เอามาเด็ดน้ำออกแล้วก็นึ่ง
เหรอ
จ้ำแจ่วปลาร้า
อืม
หน้าหนาวกินนึ่งผักขมกินข้าวจีแต่วันนี้ไม่ได้นึ่งมาจีข้าวเลย
ทนเท่าคือบ่ไลฟ์สดยังบ่
ยังจะได้จากแต้มจะยังไรใด
ยังบ่ได้ โอ้คนพันกว่าก็ไล่แล้วเนาะ
ได้แล้วพันกว่าก็ได้แล้วยอด
บอก
เออมึงได้3,000แล้วคนอะไรสดเลยเฮาสิบ่ต้องไปลงคลิปนะ
ยอด เอ้า ไม่ลงกันเหรอ
เหรอ
ไม่ลงกันเหรอ
เอาจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอดูไลฟ์สดกัน
ไลฟ์สดเอา